รับแจ้งเกิด แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซอลส์ Active Gum Care แปรงนุ่ม แปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
รับแจ้งเกิดรับแจ้งเกิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับซาร่าเปากับแปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทยและตอนนี้เปาก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดมิตรภาพชายแดนหรือที่รู้จักกันในนามตลาดโรงเกลือนั่นเองของเยอะมากคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้พูดคนเดียวเบียร์ไปไหนอะ เบียร์ไปไหนทำไมต้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโอ้โห พี่เบียร์หายไปนะครับผมไปเรียนต่อภาษามาเป็นภาษาเพื่อนบ้านเราเองนี่แหละเวลาเจอกันจะได้ทักทายคุยกันคำแรกครับผม
อ๋อ คำแรก
กระมมระอ
อ๋อ มาจังหวัดสระแก้วก็เลยแอบไปเรียนภาษาเพื่อนบ้าน <laughs> ว่าแต่ว่ากัมโมระออเนี่ยมันแปลว่าอะไรเหรอครับคุณพี่
แปลว่าอะไรอ่ะ
สาวสวย แล้วก็ตามด้วยประโยคที่สอง
อะไรมีอีก
พลิกชีวิตกันไปเลยกาคเนีย
กะคาเนีย <laughs> คำนี้พลิกชีวิตตามเบียเลยเหรอจ้าตัวเอง
แปลว่าอะไร
แต่งงานกัน
อ๋อแปลว่าแต่งงานกัน <laughs> ต้องบอกว่าเป็นหมัดเด็ดเลยนะเนี่ย
คำที่เบียร์ไปเรียนแต่ละคำนี่มันแบบส่อแววนะ
คำฮัสรันเนียงเจิดละแหง ฉันรักเธอใจจะขาด
แต่ละคำแต่ละคำที่เรียนมารู้สึกว่าจะออกหัวงูทุกคำเลยนะตาเบียเอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปรับแจ้งเกิดใครนั้นเราตามยายเป่ากับตาเบียไปหาผู้แจ้งเกิดท่านแรกกันเลยครับจากข้อมูลเขาบอกว่าชื่อสาวแขกเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงแน่นอนครับ
บ้านสาวแขกอยู่ไหนเนี่ยหมู่บ้านตั้งกว้างจะหาเจอได้ไงอะ
เฮ้ยเบียร์
อะไร
มีคนอยู่บนต้นนั้นอะลุงสวัสดีค่ะ
จากบ้านสาวแขกไหมครับ
อะไรนะ
ถามใครไม่ถามดันมาถามคนกำลังปีนต้นไม้แล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้จักบ้านสาวแขกไหมครับ
มาใกล้ๆลุงไม่ค่อยได้ยิน
ลุงครับ ลุงรู้จักบ้านสาวแขกไหมครับ
ฮะบ้านสาวอะไรนะ
เอาสิครับรู้สึกว่าหูแกจะตึงซะด้วยสิครับโอ้ยถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ขึ้นไปคุยบนต้นไม้เลยนะตาเบีย
โอ๊ย
ลุงบ้านอยู่ตรงไหนนะลุง
เอ็งไปที่ปลายทุ่งนาไอ้บ้านสีเขียวๆมีหมานอนป่วยน่ะ
หมาไม่ป่วยผมจะป่วยนะเนี่ย
มีบ้านหลังเดียวละบ้านแขกมัน
นั่นไงงานเข้าแล้วครับรู้สึกว่าตาเบียของเราจะเจอมดแดงอาละวาดเข้าแล้วสิครับเจอมดแดงอาละวาดขนาดนี้ก็ต้องเพ่นกันแล้วล่ะครับอยู่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับตาเบียยายเปาว่าแต่ว่าบ้านหลังเขียวๆหน้าบ้านมีหมานอนป่วยเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ใช่ป่ะเบา
เฮ้ยใช่อะไร
เนี่ยก็ลุงต่อยบอกบ้านหลังเขียวเนี่ย
อ๋อนี่ไง หมานอนป่วย
มั่วปะเนี่ยรู้ได้ไง
อ้าวก็เวลาเปาป่วยอ่ะซีด
โอ้โหสงสัยชีวิตนี้ไม่มีป่วยดูทีไรก็ดำทุกทีเลยไป
เดี๋ยวตาเบียเคลียร์ก่อนเวลาป่วยเนี่ยอะไรดำเหรออ๋อหน้าดำแล้วไปนะตาเบีย เอาเป็นว่าเจอบ้านสาวแขกเข้าแล้วล่ะครับตอนนี้เข้าไปหากันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่คะหนูจะมาหาสาวแขกอะค่ะบ้านนี้หรือเปล่าบ้านสาวแขก
สำหรับสาวแขกมีชื่อจริงว่ากันนิกาสายยศมีอาชีพหลักคือเป็นนักจัดรายการวิทยุหรือว่า JD ดีเจนั่นเองนะครับนิสัยเป็นคนร่าเริงสนุกสนานรักเสียงเพลงโดยเฉพาะเพลงของพี่จินตลาภูลาภอาสยาม สาวแขกของเราจะปลื้มสุดๆเลยละครับ
ตอนนี้เราได้ผู้แจ้งเกิดหนึ่งท่านแล้ว
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปหาอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเจอที่ลานรับแจ้งเกิดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ได้มาแล้วนะครับ1คนยังไงเหลือผู้กล้าอีก1คนจากข้อมูลบอกว่าเป็นผู้ชายครับชื่อเสกสรรซะด้วยเราตามตาเบียยายเป่าไปกันเลยครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่รู้จักเสไหมคะทำไมต้องตกใจด้วยคะพี่
ถามได้ยังไงใครจะไม่รู้
ฮะ
เอา
ทำไมผมจะถามไม่ได้ก็เสพี่เส
อยากรู้
เขาดังระดับประเทศ อย่าไปรู้เลยว่าเขาอยู่ไหน
เสดังระดับประเทศแถมห้ามมาให้รู้ตัวด้วยว่าเขาอยู่ไหนตกลงมันเสไหนครับคุณพี่
เสไหนพี่
เสไหนพี่
อ๋อไม่ใช่เสนันเหรอ
โอ้โถคุณพี่ใช่ที่ไหนเล่ามหาเสเสกสรรหนุ่มเสียงดีที่จะมาแจ้งเกิดกับคุณพี่ไม่ใช่เสนันครับ ตกใจใจตกหมดเลยนะเนี่ย
เสเสกสรรพี่
อ้าวก็ไม่บอกนึกว่าเสไหนนั่นเข้ามาพอดีเลย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อ๋อ
โอ้โหครับต้องบอกว่าหนุ่มเสของเราแกเป็นซุปตาประจำหมู่บ้านเลยนะเนี่ยเห็นสาวๆกรี๊ดกันสักขนาดนี้ชักอยากเห็นหน้าแล้วนะครับพ่อคุณ
โอ้
แหมต้องบอกว่าหนุ่มเสของเราหล่อจริงๆเลยครับคุณผู้ชม
คุณคือใครครับ
ผมเสกครับ สลอประจำหมู่บ้านครับ
ใครก็ได้ฮะจับคนนี้ไปถ่วงน้ำนี่
ก็เขาชอบของเขาอะถึงกับจะจับเขาไปถ่วงน้ำเลยเหรอใจร้ายอะตาเปีย หนุ่มเสมีชื่อจริงว่าเสกสรรนามสกุลเกตสุขหนุ่มเสของเราเป็นคนนิสัยดีรักเสียงเพลงชอบเล่นดนตรีความใฝ่ฝันในวันข้างหน้าหนุ่มเสของเราบอกว่าอยากเป็นนักร้องดังอย่างพี่บาวีอาสยาม
ไปเสไปกันเลยดีกว่าไปที่ลานรับแจ้งเกิดกันเลย พร้อมนะ
พร้อมครับ
ลุยนะ
ลุยครับ
เย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ลานรับแจ้งเกิดทั่วไทย
ใหญ่ และผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นก็คือแปรงสีฟันซาวแอคทีฟกัมแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงือก
ตอนนี้นะครับมารอแล้วหนึ่งท่านนะครับผมน้องสาวแขกครับผม
พี่ดีเจสาวแขกของเราแห่งคลื่น
94.25
จะมาร้องเพลงของใครครับ
ของจินตลาค่ะ
โอ้ยเพลงอะไรอ่ะ
ฝากคำขอโทษค่ะ ฉันตัดสินใจเดินถอยออกมา จากปัญหาเรื่องรักสามเศร้า คลำอกข้างซ้ายพูดกับหัวใจเบาเบาคนมาทีหลังอย่างเราไม่มีสิทธิ์ฝันนั่นคือเรื่องจริง ฝากคำอำลา มากับสายลมเงาเงา จากคนเคยรักแฟนเขา มีความในใจ อยากให้รู้ว่า นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำที่ยังค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น
เป็นไงล่ะครับสำหรับผู้แจ้งเกิดท่านแรกสาวแขกแม่เห็นมาดนิ่งเรื่องน้ำเสียงสำเนียงต้องบอกว่าถอดแบบที่จินมันเลยนะเนี่ย
รู้สึกว่าร้องดีครับแจ้งเกิดสุดๆเลยครับ
ฟังไปแล้วก็มีความไพเราะนะครับ
เสียงดีค่ะสวยแจ้งเกิดแน่นอน
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับมาถึงผู้แจ้งเกิดท่านที่2บอกได้เลยว่าเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี
นั่นก็คือหนุ่มเสนั่นเองค่ะ
หรือว่าเสกสรรครับผม พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
วันนี้จะมาร้องเพลงของ
บาวีครับ
พี่บาวีนะครับเพลงอะไรครับผม
ไม่มีประโยชน์
แค่มาเห็นไม่ได้มา หา แค่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจ รู้ดีแล้วว่าอยู่ส่วนไหน อยู่ห่างไกล หัวใจ ของเธอ ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องกลัวฉันจะโกรธ ฉันไม่โทษใคร เธอได้ตัดสิน เธอตัดสินใจ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่มีประโยชน์
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับหนุ่ เสของเราทั้งน้ำเสียงลีลาต้องบอกว่าถ้าพี่บาเวียสยามของเรากำลังชมอยู่ต้องบอกว่างานนี้มีหนาวละครับท่าน
เสียงดีค่ะร้องเพราะแจ้งเกิดแน่นอนค่ะ
เสียงเพราะมากค่ะหล่อน่ารัก
ก็เพราะดี
เกิดไม่เกิดอ่ะ
เกิดค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเรายังได้รับเกียรติจากคุณพีรพลอรัญวัฒนานนท์ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรให้กับพี่สาวแขกแล้วก็หนุ่มเสของเราด้วยค่ะ มอบเลยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเสื้อสบายดีทีวีนะครับมอบให้กับพี่สาวแขกนะครับ และน้องเสของเรานะครับ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะเรายังมี gift set จากเซามอบให้ด้วย ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะแปรงสีฟันซอลแอคทีฟกัมแคร์แปรงนุ่มแปรงสะอาดไม่บาดเหงื่อ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับผู้กล้าที่อาสามาแจ้งเกิดกับเราทั้งสองท่านรายการของเราก็ขอการันตีได้ว่าผ่านเวทีรับแจ้งเกิดทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆเลยนะครับและในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับกับความสามารถเกินตัวของสาวน้อยมหัศจรรย์อายุเพียงแค่7 ขวบจะมาชัวร์การเล่นอะคูเลเล่ที่ชมแล้วต้องบอกว่าอึ้งทึ่งตะลึงแน่นอนจะเป็นอย่างไรติดตามชมช่วงหน้าครับ
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย